สวัสดีครับ ผมนายเดชอนันต์สองนานะครับ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกครับ ก็ได้รับบทเป็นชื่อตอยนะครับ เป็นตัวละครที่มี character แบบ แย่ๆขี้ขลาดหน่อยนะ แต่ ก็คืออยากหนีเรียนตามผู้หญิง ก็เลย ร่วมปฏิบัติการหนีเรียนในครั้งนี้ไปนะครับ
กูแม่งโคตรขี้เกียจเลยว่ะว่ามึงกับกูอะโดดเรียนปะวะ
เฮ้ยมึงจะบ้าหรือไง
นะ
กูอ่ะไม่เคยโดดเรียนเลยสักครั้ง ถ้าถูกจับได้ขึ้นมาซวยเลยนะเว้ย ในเรื่องนี้บทก็ค่อนข้างที่จะเน้นเน้นพวกกิริยาท่าทางเยอะครับเน้นเน้นทางหน้าเยอะนะครับ คือแบบเหมือนฉากตกใจ รู้สึกแบบเฮ้ยทำได้เหรอวะหน้าตาก็ออกบ้านๆตัวก็ดำพูดเองทองแดงอีกเออพี่คิงบอกว่าเอามึงนี่แหละ <laughs> ก็โอเคก็พยายาม พยายามชดเชยสิ่งที่ตัวเองไม่มีก็คือพยายามท่องบทเพื่อให้ได้เข้าถึงอารมณ์ที่สุดแต่สุดท้ายก็มีการเพิ่มบทขึ้นมาพอเพิ่มบทเอาจำใหม่ชิบหายอีก <laughs> ก็ขอฝากหนังเรื่องนี้หน่อยนะครับ ก็คือเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ ถ้าผู้ชมดูแล้วจะต้องอมอมยิ้มแน่นอนเลย ผมเชื่อเป็นท่องไอ้มันสนุกสนานมีความสนุกในตัว มีอะไรที่ซับซ้อนมากมายมีอะไรที่แบบไม่คาดคิดอ่ะอ่า ก็ฝากติดตามชมด้วยครับ